ผู้ชมคะ ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์รูปนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเราได้มาเรียนรู้กับท่านกราบนมัสการความรู้สึกท่านที่มาอบรม ลูกศิษย์ทั้งหมดสามวันเต็มๆลูกศิษย์ที่อเมริกาเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็ในฐานะที่ได้มีโอกาสมาครั้งแรกนะ เกิดความปิติยินดีกับคณะญาติโยมพวกเราที่แม้อยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างที่ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยจางหายคือความใฝ่ หาที่พึ่ง และก็ศรัทธาอันแรงกล้าที่พวกเรามีต่อพระพุทธศาสนา นี่คือความโชคดีของพวกเราทุกคนซึ่งมีเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะอยู่แล้ว นะเมื่อมีครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตรมานะมันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายง่ายมากๆเลยในฐานะที่เรามี ทุนเดิมที่ดีอยู่แล้วนี่คือความโชคดีของพวกเราทุกคน นั้นพระอาจารย์ได้มา สัมผัสนะเกิดปิติปราโมทย์ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมที่พวกเรานั้นต้อนรับอย่างดี นะด้วยจิตอันเบิกบาน ดังนั้นการที่มีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกับคนที่มีบุญ มีบารมีมันจึงเป็นสิ่งที่ง่ายและอบอุ่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่พวกเราทั้งหลายมีสมบัติอันล้ำค่าอยู่ในหัวใจทุกคน นะเพียงเราเข้ามาสัมผัสรู้ในจิตของตนเอง เราจะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทันที ซึ่งสิ่งเหล่านี้พวกเราเกิดมาเป็นคนไทย มีจิตใจที่อิสระเสรีภาพ ซึ่งบรรพบุรุษของพวกเรานั้นได้ฝากพระพุทธศาสนา ไว้ในจิตวิญญาณของพวกเรา ซึ่งถ้าพวกเรานั้นโชคดีและมีการต่อยอดบุญของตนเอง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเรามาดีเพราะเรามีบุญ เราอยู่ดีเพราะเรามีคุณ เราไปดีเพราะเรามีทุน สิ่งเหล่านี้เป็นกำไรอันเลอค่าอันล้ำค่าของพวกเราทุกคนในฐานะที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ และก็มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนา ขอให้รักษามรดกอันล้ำค่าคือจิตใจของพุทธะตรงนี้ ความเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานเอาไว้ในจิตในใจในจิตวิญญาณของเรา เราจะไปที่ไหนก็ตามเราจะเป็นบุคคลที่โชคดีตามรอยบาทพระศาสดาจารย์ขออนุโมทนากับหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นในคุณงามความดี ในบารมีธรรม ขอให้บารมีธรรมเหล่านี้แหละจงปกปักรักษาคุ้มครองชีวิตกายใจให้เราท่านทั้งหลายมีแต่ความผาสุกความเจริญความเยือกเย็นทุกทิพาราตรีกาลทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ คุณผู้ชมคะ คำอวยพรนั้นจะไม่สำเร็จไม่ได้ถ้าขาดเจ้าอาวาสให้พรและให้โอวาทคณะลูกศิษย์ที่มาอบรมสามวันนี้ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ก็ขอ อนุโมทนาเจริญพร ใช้เวลาเยอะที่มายึดถือปฏิบัติ ทำดีความดีก็คือพร ปฏิบัติดีการปฏิบัติดีก็เป็นพร สิ่งที่ญาติโยมได้ยึดถือปฏิบัติมา พรนั้นก็คือคุณงามความดีพรทั้งหลายจะเป็นเกราะ ป้องกัน เกราะป้องกันทางกาย ก็คือมีสติระมัดระวังเดินทางไปไหนมาไหนก็จะปลอดภัย เกราะป้องกันทางใจ เมื่อกระทบกระทั่งทางกาย ทางใจก็จะไม่เป็นทุกข์ จะไม่มี double ทุกข์ เคยได้ยินไหมครับว่า double ทุกข์ ทุกข์แต่กายใจอย่าป่วย ป่วยแต่กายใจอย่าป่วย เพราะฉะนั้นเรามาปฏิบัติในส่วนที่เป็นใจ มันป้องกันทั้งกายและก็ใจ เพราะฉะนั้นรักษาอย่างเดียว ให้นึกถึงคำพระพุทธเจ้าที่ อ่า ท่านไปสอนลูกศิษย์ จะรักษายังไง เหมือนกับว่าถ้าไปถามว่าจะรักษายังไงศีลน่ะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อรักษาไม่ไหวอ่ะ พระพุทธองค์ก็บอกว่ารักษาอย่างเดียวก็พอคือรักษาใจของเธอ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าท่านสอนให้ดูให้ปิดทั้งหมดใช่ไหม ปิดทวารทั้งหมดก็คือเปิดทวารเดียว ก็เหมือนกับที่เรามาฝึกปฏิบัตินี่แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะหกปิด เหลือช่องเดียวคือใจ แล้วก็ปฏิบัติที่ใจ มาลงเอยที่ใจ เพราะฉะนั้น รวมการปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติทั้งหมดทั้งปวงก็มาลงที่กายและใจ ใจสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็จึงลงมาที่ใจ เมื่อใจดีใจบุญใจเป็นกุศล ธรรมะคุ้มครองใจ สติคุ้มครองใจ ทุกอย่างที่ท่านบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว มโนบุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจ เพราะฉะนั้นเอาใจมาปฏิบัติ สิ่งที่เราได้ก็คือธรรมะคุ้มครองใจ ให้ใจญาติโยมได้เข้มแข็งมีสุขภาพอย่างดีเอาชนะอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงดำรงชีวิตไปตามครรลองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนเรา ทุกข์ก็รู้ทันทุกข์ สุขก็รู้ทันทุกข์ ดำเนินชีวิตไปในทางสายกลาง ให้มีความสงบสุขร่มเย็นทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุคุณผู้ชมคะ Mam TV นะคะพาคุณผู้ชมมาช่วงสุดท้าย พระรูปนี้ขาดไม่ได้ เพราะว่ามาจากอีสานข้าน้อยขอตังหนาคนอีสานเด้อที่ชม Mam TV เนาะขออยากได้ยินเสียงฟิล์มนะคะ มันโอ๊ตมาดุลแล้วนมัสการพระคุณเจ้าให้โอวาทลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศ
เป็นภาษาอีสาน
สักสองสามข้อเจ้าค่ะนมัสการค่ะ เสียงในฟิล์มนะจ๊ะ
ฮักกันนี้ถึงสิอยู่ฟากฟ้ากำป่าเขาเขียว ก็คือกับอยู่หอแหงฮงแต่กำ ซังกันนี้บ่เหลียวแลตาต่อคือป่าไม้มาป้องขอบฟ้ามาบังนั่นแหล้วท่านเอ่ย ถึงขณะที่มาอยู่ใกล้ๆกันนุ่งขาวห่มขาวมาจากหลายรัฐ มาจากมาอยู่วัดป่าสันติธรรม แต่ว่าบุญนี้เพิ่นก็คิดฮอดพี่น้องที่ชมรายการเนาะเพื่อให้เกิดความสงบเย็น เพราะว่านโยบายของวัดป่าสันติธรรมสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์สติปัฏฐานของพี่น้องชาวโลก นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นนอกจากความสงบบ่มี ดังนั้นความทุกข์มันเกิดขึ้น พุทธเจ้าตรัสรู้เพราะว่าความทุกข์ก็เลยอยากฝากพ่อแม่พี่น้องว่าพวกเราเป็นชาวพุทธหูตื่นเบิกบาน บรมครูผู้ยิ่งใหญ่ของเฮา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นฝากสอน ให้พวกเฮาได้เห็นธรรมทุกคนมีเชื้ออริยะคือเป็นผู้ประเสริฐ ดังนั้นเฮาเฮ็ดจั่งใดเชื้ออริยะอันประเสริฐในชีวิตเฮานี่ ที่เปลี่ยนแปลงจากคนธรรมดาที่เฮามีทุกข์นี่เป็นผู้ดับทุกข์ให้ได้ก็คือ เป็นคนดีอยู่แล้วเนาะทุกท่านเป็นคนดีจากคนดีเฮ็ดจั่งใดสิเป็นอริยะ คือเฮาคันได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานตั้งแต่พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามี เป็นพระอรหันต์บ่ต้องบ่บ่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้ให้เกิดความทุกข์นะก็เลยขอฝากจังคำว่าฮักนี่เนาะภาษาอังกฤษเพิ่นก็ฮักใกล้ชิดฮักแพงกันขอฝากเด้อขออธิษฐาน บุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระพุทธรูปพระประธานอยู่ของวัดป่าสันติธรรม บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาประพฤติปฏิบัติตลอดทั้งบารมีธรรม ของพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่าน ขอให้พวกเฮาทั้งหลายได้อธิษฐานบุญอันประเสริฐบุญจากการประพฤติปฏิบัติหรือให้ทานบุญจากที่เฮาบำเพ็ญทำความดีทุกสถานที่ก็ขอเป็นกระแสบุญอันศักดิ์สิทธิ์น้อมส่ง ให้พี่น้องชาวโลกของเฮาได้มีแต่ความสุขสงครามก็ขอให้สงบระงับโรคภัยไข้เจ็บโรคฝีดาษกำลังมาก็ขอให้ตายไปโดยไวเนาะอย่าให้เกิดพยันอันตรายแก่ผู้ใดและก็ขอให้พวกเฮาได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานหากพวกเฮายังบ่สามารถบรรลุพระมรรคผลพระนิพพาน เกิดภพใดชาติใดขอให้พวกเฮาได้เกิดในบวรพุทธศาสนา เกิดในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิขอให้มีชีวิตเป็นธรรมบริสุทธิ์ ขอให้พวกเฮาได้บำเพ็ญบารมีดังพระมหาโพธิสัตว์ทุกคนเด้อคือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คันมีสามสิบทัศก็ขอให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้มี ลาภยศสรรเสริญมีโภคะสมบัตินี่ไหลมาเทมา ขอให้ทุกท่านนี่อย่าเป็นหนี้เป็นสินคันมีมีหนี้มีสินก็ขอให้หมดโดยไวเด้อไปติดบัตรเครดิตไว้ก็ขอให้มีเงินไปใช้โดยไว ผู้ใดยืมเงินพวกเฮาไปนี่ขอขอให้เขาเจ้าร่ำรวยเอาเงินมาคืนสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรงสมบูรณ์จิตใจเบิกบานเดินทางปลอดภัยอย่าได้มีอันตราย ธุรกิจชีวิตการงานที่เฮ็ดอยู่ก็ขอให้สำเร็จผลยิ่งขึ้นไปร่ำร่ำรวยรวยโชคดีมีลูกหลานมีพี่มีน้องมีคนอยู่ร่วมกันก็ขอให้เป็นคนดีเว้า เอ่อเว้ากันได้เข้าใจ สิ่งอื่นๆใดๆที่ตั้งใจปรารถนาขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จโดยฉับไวทุกท่านทุกชีวิตเทอญ
สาธุ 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 บุญบ่มีขายอย่าได้เติมเองด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สาธุ